สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับข้าวตอนชาแนลนะครับวันนี้เป็นร้านอาหารที่จริงๆดังอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาเชียงใหม่ยังไงหลายๆคนก็ต้องลองทานนะครับร้านนี้ครับ ใช่ครับนี่คือร้าน วี ที แหนมเนืองนะครับร้านนี้เป็นร้านขายแหนมเนืองที่ดังมากๆนะครับแล้วก็มาเชียงใหม่หลายๆคนถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมจะต้องรีวิวเมนูอะไรแน่นอนต้องเป็นเมนูพระเอกนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูอีกเมนูหนึ่งที่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเผื่อใครไปทานจะได้ตัดสินใจว่าเฮ้ยยังมีทางเลือกนอกจากตัวแหนมเนืองแล้วจะมีเมนูอะไรครับเดี๋ยวไปดูกันครับ กันนะครับสำหรับเมนูวันนี้ครับนี่ครับ อุ้ยแหนมเนืองนะครับดูผมสั่งชุดเล็กมานะครับโอ้ยดูเครื่องเคียงเต็มไปหมดเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาชิมกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้ยมานะครับนี่นี่วันนี้ผมเอานี่มาครับนี่แป้งนะเขาบอกให้แช่น้ำสามนาทีผมน่าจะเกินแล้วแหละ โอ้นะครับขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะอยู่คนเดียวอยู่นะพี่นะครับ โอ้ย นะครับนี่นี่นี่เอานี่วางนะครับใครชอบอะไรก็ใส่ได้เลยนะนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยก็ใส่แตงกวานิดนะครับ กล้วยนะกินให้มันแบบฝาดๆใช่ไหมครับ แล้วก็นี่มะระนะครับ พริกกระเทียมเนาะกระเทียมแล้วกันนะครับนี่โอ้ยนะครับแล้วก็นี่ขนมจีนนิดนึงเนาะเพิ่มอะไรครับเนี่ยเพิ่มมิติการกินนะครับนี่ โอ้ นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเอาแป้งแล้วก็นี่ พระเอกสำคัญนะครับพลาดไม่ได้นี่นะครับจริงๆเนี่ยการกินแหนมเนืองนี่ยังไงก็ได้นะครับไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับ ใครชอบกินแบบไหนยังไงนะครับประเด็นคือผมจะเอาเข้าปากได้ไหมเนี่ยโอ้ นะครับหนึ่งคำเน้นๆโอ้โหเอางั้นเลยนะครับ เน้นๆเลยนะครับ อืม ตัวของ หมูนะครับแหนมเนืองยังได้รสชาติที่แบบเหมือนเดิมคลาสสิกแล้วคงรสชาติ อันนี้ confirm นะครับตัวกล้วยเนี่ยถ้าใครใส่ก็จะเพิ่มความฝาดแต่ว่าเพิ่มความอร่อยนะนะครับมะระนิดนึง นะครับแตงกวาอะไรเนี้ยนะครับมาเดี๋ยวลองเปลี่ยนมันบางคนชอบทานแบบนี้นะบางคนก็ชอบทานแบบนี้นะครับบางคนก็ชอบแบบเฮ้ยใส่เป็นอะไรนะใส่กับผักใช่ไหมอ่ะนะครับนี่ทำเป็นเมี่ยงนะครับนี่วางงี้นะครับเหมือนเดิม หมูอย่างนี้นะครับ เด็ดๆเลยนะครับเนี่ยหัวกล้วยนะ ใช่นะผมชอบนะครับนี่กล้วยดิบกล้วยดิบนะครับกระเทียมอ่า นี่นะครับ อืมคำโตๆหน่อยนะครับอย่างเงี้ยนะนะครับบางคนก็ชอบทานแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูครับผักนะอันนี้เป็นผักนะครับ จะเด็ดไหมครับ คำโตๆ อืม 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 พอเป็นผักนะครับก็ไม่ให้เลือกทานจริงๆเราใส่ได้มากกว่าหนึ่งนะ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับงานวิชาการกินของแหนมเนืองครับผ่านครับ อีกเมนูนึงครับ อันนี้คือเพื่อนผมแนะนำมานี่ครับ หมูอบตะไคร้โอ้ยดู ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับโอ้ยเนี่ยหอมเครื่องสมุนไพรมากเดี๋ยวลองชิมกันดูครับว่าจะเป็นไง อืม อืมมีความเป็นงาแล้วก็หอมเครื่องสมุนไพร ผมบอกให้เลยนะตัวของ อ่าตัวของ ซี่โครงเนี่ยใครที่ไม่ชอบ มันๆผมบอกเลยว่าผ่านนะครับสายคลีนยังไงต้องทานได้ส่วนมากจะเป็นเนื้อนะครับและตัวประเด็นของเขาก็คือว่าตัวมีของอ่าเครื่องเทศแล้วก็มีงานะครับแล้วก็มีหอมมันหอมกลิ่นตะไคร้นะครับเพราะอบตะไคร้เนาะนะครับตัวน้ำมันน่าจะลีนออกไปหมดแล้วนะครับถือว่าอร่อยครับผ่านครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแหนมเนือง วีทีแหนมเนืองซึ่งผมบอกเลยมาตรฐานไม่ตก confirm นะครับต่อให้ดังเปิดกี่สาขามาตรฐานไม่ตกแสดงว่าการคุมคุณภาพดีมากนะครับตัวแหนมเนืองอร่อยเลยครับใครไปลองทานลองทานได้เป็นถ้าอย่างนั้นคนทั่วประเทศต้องถือว่าเป็นแลนด์มาร์คได้ยังไงครับถือว่าอร่อย นะครับทำออกมาได้ดีแม้แต่ Delivery วันนี้เราลองสั่งแบบ Delivery ก็ แยกออกมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ตัวของหมูอบตะไคร้เนี่ยนะครับซี่โครงใครไม่ชอบสาย lean ใครไม่ชอบสายมันผมบอกว่าสาย lean lean เนี่ยชอบทานได้แน่นอนชอบเลยแหละนะครับถือว่าอร่อยนะครับแล้วก็หอมเครื่องสมุนไพรแนะนำนิดนึงนะครับเวลาจะทาน เอาเพื่อนมาทานด้วยเยอะๆยิ่งอร่อยอาหารเวียดนามเนี่ยยังไงทานเยอะๆหลายๆคนสนุกดีครับเครื่องเคียงเขาเยอะดีครับ